ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ประธานในพิธีแค่นี้เอง และหลังจากนั้น เข้าที่
สังขาราอุปาเทสังอุปสมโมสุ
เจ้าวาดวัดปึก พระอธิการมิตรชัย
ยิ่งคุณเสียงสุขศรี
เจ้าคณะตำบลคลองใหญ่ เจ้า
ซึ่งถึงแม้กระนั้นมารีก็ยังออก
ร้อนท่านพระครูสุทธิราชทานเพลิงศพแต่ก่อนเรา ถ้าปู ตรง โน อดีตเจ้าคณะตำบลช้างข้ามในที่ 16 ตุลาคม 2000 เราก็ยืน นะครับผมจะกดกริ่ง
ถึงแก่กรรม พระครูสุวิมลกิจโกศลบรรพชาอุปสมบทใช้นามว่าพระจุยฉายากันตะวันโน
ไตรบังสุกุล และร่วมวางดอกไม้จันทร์ ขอกราบอาราธนา ยืนขึ้นนะครับ
นะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
วาง
เถระพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับ
เอ
ปกติขาวไว้ทุกต่อจากพระคุณเจ้านะครับ
ธัมมะ กุศล ปัญจ ขันธ
ทางขวา
ขันโต
ขึ้นทางซ้ายลง
เท ยันโต ตัสสะปะตะโม โลกา ขันโต ยัน
ของท่านพระครูและ ทางซ้ายลงทางซ้ายทางขวากันเอาเองนะครับ เพราะงานอย่างนี้
เจปุคลันโนปันเนนจยาปัน
เดี๋ยว ถ้าเลย 1,001 ไปอดนะ <laughs> ขอใหม่เอาส่งไมค์ให้ท่าน
โยมอย่าเบียดกันนะถ้าโยมเบียด
7 พรรษา รุ่นนี้รุ่นมหาเฮง
เรียบร้อยเพราะว่างานนี้เราถือว่าเป็นงานพระราชทานเพลิงอย่างที่สุดนะฉะนั้นโยมไม่ต้องด่วนนะจะลายร่างของหลวงพ่อนะพร้อมๆกันในเวลา 19 หาอย่างนี้แหละ นะ ทำตามระเบียบสักนิดหนึ่ง 9 วันกับ 9 คืนโยมวันนี้ขอเถอะนะขอเถอะแต่งชุดสีกากีนะท่านจะเป็นผู้บังคับอยู่สองแถวให้ได้นะโยมนะแยกซ้ายแยกขวา แยกซ้ายแยกขวาแล้วโยมจะเร็ว นะฉะนั้นโยมใจเย็นๆสักนิดหนึ่ง ค่อยๆทยอยโยมค่อยๆทยอย ในวัดหนองไทรแห่งนี้ช่วยกันสืบสานเจตนารมณ์ ที่ท่านได้อุตส่าห์ เสียสละเวลามาถึง55 ปี เสียเวลาถึง55 ปี ที่ว่ามาอยู่ในสถานที่อย่างนี้โดยที่ว่าท่านไม่ได้คิดถึงความเหนื่อยเลยก็แต่ทำเพื่อแต่ความหวังว่าจะให้วัดหนองไทรแห่งนี้ หมู่บ้านหนองไทรแห่งนี้ให้มีความเจริญทัดเทียมเท่าที่อื่นเย็นนี้เราถือโอกาสสวดมนต์ถวายท่านด้วยนะเราถือว่า พวกเรานั้นที่เป็นศิษยานุศิษย์ก็ดีเป็นคณะกรรมการก็ดีเนาะฉะนั้นช่วยกันร่วมกันถือว่า ยังเหลือตราหน้าเราว่ามาวัดหนองไทร มาเกิดอุบัติเหตุขึ้นกับหลวงพ่อ นะเพราะว่างานเลี้ยงเรา โยมขึ้นซ้ายออกซ้ายขึ้นขวาออกขวานะ ทำตามระเบียบสักนิดหนึ่ง นะแม้แต่ในอนาคตต่อไปซึ่งไม่มีหลวงพ่อแล้วแต่หลวงพ่อท่านได้สร้างอุปนิสัยให้กับพวกเราหรือว่าความเป็นระเบียบเรียบร้อยให้แก่พวกเรา ในการที่จะดำรงชีวิต